ไพ่ประจำตัววันเกิดของคุณคืออะไร อยากรู้ไหมคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าไพ่ประจำตัววันเกิดของคุณเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตของคุณด้วยนะ พอเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยค่ะ คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี skill อะไร หรือว่ามีความสามารถอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็รวมถึงความหมายบางสิ่งบางอย่างที่สามารถบอกคุณได้ถึงอีกมุมมองหนึ่งของชีวิตค่ะ โอ้น่าสนใจเนาะนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องครัวปาง Power.insideout หัวข้อ topic วันนี้ค่ะ ฉีกแนวนิดนึงนะจะพูดถึงเรื่องของไพ่วันเกิดค่ะทำไมครูปังอยากมาพูดหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกเป็น topic ที่แบบน่าสนใจมาก แล้วพอดีว่าครูปังเนี่ยได้ไปอ่านการ์ดนะคะ ของตัวเองนั่นแหละ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงมากแบบมหัศจรรย์ แล้วก็เลยแบบอยากจะลองมาแชร์นะคะให้กับทุกคนฟังว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะนะคะ โดยการที่ครูปังเนี่ยจะมายกตัวอย่างในส่วนของไพ่วันเกิดครูปังเองนะ ถามว่าวิธีการจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยจะได้ไพ่อันไหนเป็นไพ่วันเกิดนะคะ ซึ่งไพ่นี้ก็คือไพ่ทาโรตธรรมดานี่แหละที่เราเคยไปดูดวงกันถูกไหมคราวนี้ค่ะวิธีการที่เราจะมาหาว่าไพ่วันเกิดของคุณคืออะไรเนี่ยทำง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณเอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ ที่เป็นปีคศนะ ปีคศไม่ใช่ปีพศนะทุกคน เวลาทำนะคะ คือเอาตัวเลขแต่ละตัวมารวมกัน อย่างเช่นวันเกิดครูปังเนี่ยคือวันที่ 4 เดือน 7 ปี 1996 ก็เอา 4 บวก 7 บวก 1 บวก 9 บวก 9 บวก 6 อันนี้ค่ะเราก็จะได้ 36ได้ 36 เสร็จปุ๊บ เราเอา 3 บวก 6 รวมกันค่ะ กลายเป็นเลข 9 ครูปังได้เลข 9 หมายถึงอะไรนะคะ ในไพ่มันจะมีตัวเลขอยู่เนาะ ซึ่งครูปังก็จะไปดูไพ่หมายเลข 9 ว่าไพ่หมายเลข 9 เนี่ยคือไพ่อะไร อันนี้คือวิธีการหานะคะ ให้เป็นแค่เลข1ถึง9นะ ทุกคนไม่ต้องเกิน 10 นะ อันนี้ค่ะคือไพ่ใบหลักนะ ซึ่งจะสื่อความหมายในความหมายหลักในตัวของคุณ นอกจากนี้ก็ยังสามารถหาความหมายรองได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นครูปังเนี่ยได้ 36 ใช่ไหม ไพ่ถัดมาคือเบอร์ 36 ก็จะลองไปดูว่าเอ้ย 36 ไพ่ที่2เนี่ยคือไพ่อะไร เพื่อนำไพ่ใบแรกกับใบที่2เนี่ยมารวมกันเพื่อจะได้รู้ว่าความหมายที่มี detail มากกว่าเดิมเนี่ยคืออะไรนะคะ แต่ไพ่ใบหลังครูปังคือเบอร์ 9 นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะครูปังจะมาลองแชร์ของตัวเองให้ฟังละกันนะ นี้ครูปังจะเปิดไพ่ของตัวเองให้นะ นี้เป็นไพ่เบอร์ใหญ่มากๆนะคะ รูปใหญ่ไหมคะทุกคน เป็นไพ่ The Hermit นะคะเห็นภาพชัดเจนไหมไพ่ The Hermit ทุกคนเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ เหมือนครูมาปังไหมนะคะ มองไฟ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไฟนี่ iPad นะคะ ล้อเล่นค่ะ เรามาดูกันว่าเราไพ่ Hermit เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของครูมาปัง ให้ทุกคนเห็นจากไพ่ใบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้คือแสงสว่างถูกไหมเป็นไพ่แสงสว่างที่เหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่กำลังมองที่แสงสว่างตรงนี้ แล้วก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวด้วยนะ หมายถึงยังไงนะคะ ความจริงแล้วเนี่ย Hermit ไพ่เนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อมต่อกับโลกทางจิตวิญญาณ คือเกิดมาบนโลกเนี้ย เพื่อ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการค้นหาความหมายของชีวิตที่ลึกลงไป และไม่ได้เกิดมาเพื่อที่แบบมาทำตามที่สังคมบอก คือเกิดมานะที่เนี้ยเพื่อหาอะไรที่มัน deeper มันแบบมันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยากที่จะหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ อันนี้ก็คือความหมายหลักๆของไพ่ Hermit ค่ะ ซึ่งครูปังอ่านแล้วก็อุ้ยจริงด้วย คือครูปังเป็นคนหนึ่งที่ คือเป็นคนชอบเรียนมาก ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบค้นหาความหมายของชีวิต อยู่ตั้งแต่แบบอายุน้อยๆ ตอนนั้นจำได้ว่าที่เริ่มหาความหมายของชีวิตตอนอายุประมาณ 12 นะคะ ครั้งแรกเลย ซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยากหาความหมายในชีวิตนะแล้วพอมาเปิดไพ่นี่ก็เฮ้ยจริงด้วย คือเหมือนเรามีความรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยการนี้มันอุ้ยเจ๋งดีนะคะทีนี้เราจะมาดูความหมายของไพ่ Hermit เพิ่มเติมกันเนาะ อย่างไพ่เบอร์นี้อะค่ะ อย่างที่บอกไปคือเป็นเรื่องของโลกภายในใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าดูจากรูปตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างพอเพียงนะคะ ไม่ได้แบบว่าชอบหรูหราอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งก็นี่คือตัวครูเองเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ไม่ใช่คนที่แบบว่ามันต้องแบบหรูหราอะไรอย่างงี้ คือเป็นคนชอบแบบสบายๆนะ นอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นคนที่เขาเรียกว่า independence จากไพ่ตรงนี้ที่คุณเห็นเนาะ ก็คือจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวนะคะ ก็คือเป็นคนที่ independence ก็คือแบบรักอิสระ อย่างตัวครูบังเองก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร <laughs> ความจริงแล้วนะคะ ก็คือชอบอยู่กับคน แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครเยอะนี่คือเรียกว่า independence นะ ไม่รู้ใครได้เบอร์9เหมือนกันก็ฟังพร้อมกันเลยนะ แต่ถ้าใครได้ไพ่อื่นอยากจะฟังไพ่นี้สนุกสนุกก็สามารถฟังได้นะคะ วันนี้มาแบบว่าเปิดแบบเปลี่ยนแนวบ้างนะ เผื่อใครชอบฟังเรื่องการ์ดนะคะ <laughs> คราวนี้ค่ะ นอกจากไพ่ตรงนี้ที่บอกในเรื่องของการตามหา โลกภายในเรื่องของ spiritual path แล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ อย่างตรงนี้เราสามารถรู้ได้ด้วยว่าการเงินการงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อย่างไพ่ตัวนี้ค่ะเขาบอกว่า มีความสำคัญไงกับคุณบ้างนะ ว่าง่ายๆก็คือเป็นคนที่หาความจริงของชีวิต หาความจริงของชีวิตว่าจริงๆเราเกิดมาทำไมเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ได้การ์ดนี้นะคะ คือเราต้องกลับมาฟังเสียงภายในหัวใจของตัวเองว่า อะไรคือ inner voice ที่กำลังบอกคุณอยู่ว่าเฮ้ยฉันต้องการทำสิ่งนี้กับการเกิดมาในครั้งนี้เหมือนการหาเป้าหมายในชีวิตเลยเนาะนะคะแล้วก็รวมถึงนะคนที่ได้การ์ดใบนี้นะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังเช่นครูปังเองนะคะสนใจแล้วก็ชอบมากๆคือเหมือนเป็น passion อย่างหนึ่งที่แบบอยากจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่ามีอะไรที่แบบสามารถพัฒนาตัวเองได้บ้างนะแบบไม่หยุดเรียนเลยนะคะทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่เรื่อยๆนะในด้านของการเงินนะคนที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่าเงินเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องหลักคือแบบว่าวัตถุสิ่งของที่คุณมีอ่ะหรือสิ่งที่คุณต้องการอ่ะไม่ใช่เรื่องหลัก เพราะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะคือภายในคุณต้องการความสุขจากภายในอันนี้คือคนที่เป็น Hermit ค่ะอย่างครูปังเองเป็นคือรู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบเอ้ยฉันต้องแบบนู่นนี่นั่นแต่เน้นว่าแบบฉันรู้สึกมีความสุขข้างในเนี่ยคือแบบโอเคแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องของงานเนาะอย่างที่บอกไปว่าคนที่ได้การ์ดใบนี้จะเป็นคนที่รักอิสระดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่อยากทำงานกับใครนะคะ นี่ตัวครูปังเองชัดๆเลยนะคะเป็นคนที่ทำงานคนเดียวนะถ้าแบบว่าไปอยู่กับกลุ่มอะไรก็แบบไม่ค่อยชอบนะแต่ไพ่ก็แนะนำว่าเนื่องจากคุณเป็นแบบนี้อ่ะก็จะดีนะถ้าคุณอ่ะลองเปิดใจทำงานเป็นทีมคุณอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะดังนั้นคนที่ได้การ์ดใบนี้อย่าทำงานคนเดียวนะคะอาจจะลองหาทีมทำด้วยกันเผื่ออาจจะได้อะไรใหม่ๆที่แบบเป็นมุมมองแตกต่างกันออกไปนะสำหรับเรื่องความรักนะคะคนที่ได้การ์ด Hermit เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ควรจะกลับเข้ามาดูแลเรื่องของ self love ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่คุณจะไปหาความรักภายนอก เหมือนกันเลยค่ะที่ครูปังเคยแชร์ไปในคลิปของการ manifest นะคะที่ได้แฟนใช่ปะ สิ่งที่ครูปังทำอ่ะครูปังไม่ได้แบบว่าไปแบบโอ้โหไปเสาะหาทุกคนไปทั่วนะคะแต่สิ่งที่ครูปังทำอ่ะแล้วสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาได้อ่ะคือการที่ครูปังกลับมา self love ค่ะกลับมารักตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองกลับมายกระดับจิตใจของตัวเองทำจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นรักตัวเองมากยิ่งขึ้นและพอครูปังมีความรักอะค่ะครูปังก็สามารถดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตได้ซึ่งแบบเอ้ยพออ่านความหมายของไพ่ตรงนี้แล้วเอ้ย ใช่จริงคือเราต้องกลับมาในดูในเรื่องของข้างในหมดเลยนะคะคนที่ได้การ์ดใบนี้นะน่าสนใจไหมน่าสนใจไหมนะคะนอกจากนี้นะคะเรื่องของการเงินคนที่ได้การ์ด Hermit หมายถึงยังไงนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยก็คือ การเงินของคนที่ได้การ์ด Hermit อะ คือเขาไม่ได้เขาสนใจในเรื่องของข้างในมากกว่าการไปไล่ล่าตามหา วัตถุภายนอกอันนี้คือความหมายหลักของไพ่ใบนี้นะคะส่วนความหมายเพิ่มเติมเนี่ยค่ะก็คือ เขาแนะนำว่าไม่ควรที่จะโฟกัสการทำงานมากเกินไป ก็คือแบบไม่ต้องเป็นคนแบบว่า work hard ขนาดนั้นนะอาจจะแบบว่าให้คุณ relax กับตัวเองบ้างอย่างครูปังเองเป็นเหมือนกันค่ะ ก็คือแบบว่าเป็นเมื่อก่อนเป็นคนแบบ work hard มาก คือทำงานหนักมาก8 ชั่วโมงทุกวันต่อเนื่องนะคะ นะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ย พอคุณได้อ่านแล้วอ๋อเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆเราต้องกลับมาอะไร practice กับข้างในของตัวเอง นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยในการ work กับภายในตัวเองเนี่ยคือมาโฟกัสกับ spiritual path นั่นแหละ เพราะว่าอะไรพอเมื่อคุณเนี่ยกลับมาเชื่อมต่อกับโลกภายในแล้วอะค่ะ ในทุกๆด้านที่เมื่อกี้กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงานความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์กับตัวเองด้วยก็ตามเนี่ยค่ะ จะดีขึ้นทุกอย่างเลย โดยเฉพาะคนที่ได้การ์ดใบนี้นะคะ จะเป็นการที่แบบเราจะหาตามหาความจริงของชีวิต ว่าความจริงแล้วฉันเกิดมาทำไม มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น คุณจะรู้สึกว่าฉันเกิดมามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ คุณนึกออกปะจริง ๆ อันนี้ครูบ้างเป็นเลยนะ และไพ่ก็ยังแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่ได้การ์ด Hermit เนาะ แล้วคุณแบบไม่ happy กับงานที่คุณทำ หรือแบบสภาวะทางการเงินต่างๆนะคะ อยากให้คุณลองหาเวลาในการพิจารณาค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย inner voice ของคุณกำลังบอกอะไรตัวคุณเองอยู่ อันนี้คือข้อสรุปนะคะของการ์ดใบนี้นะ ส่วนการ์ดไพ่ใบรองนะคะ อย่างครูบังได้เป็น The Fool นะคะ ก็จะมีเป็นความหมายที่บอกอะไรรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะ แต่วันนี้เนี่ยมาแค่อธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดหนึ่งใบเนี่ยค่ะการ์ดที่เป็นไพ่วันเกิดของเราเนี่ย เพียงแค่เราเอานำวันเดือนปีเกิดมารวมเลขกันแล้วออกมาเนี่ย มันมีความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของคุณเองอยู่ แล้วก็จริงๆครูปังก็ลองทดลองนะคะกับคนในครอบครัวนะว่าเอ้ยตรงจริงหรือเปล่านะ ก็ลองไปใส่เลขแล้วก็ไปคำนวณมา เอ้ย น่าสนใจแฮะค่อนข้างตรงเลยก็เลยแบบว่าอยากจะลองมาแชร์นะคะ ในส่วนของการอ่านไพ่วันเกิดนะ แต่ถ้าใครนะคะสนใจอยากรู้ความหมายของไพ่อันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือถ้าคุณได้ไพ่ใบไหนอยากจะคอมเมนต์มีส่วนร่วมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ก็อยากจะลองนำเสนอนะคะ ข้อมูลใหม่ๆเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์กับคุณได้ในอนาคต ถ้าหากคุณอยากที่จะแบบว่าเติบโตขึ้นในเส้นทางที่ถูกต้องในแบบของคุณเอง เพราะแต่ละคนอ่ะการก็แตกต่างกัน แล้วก็มีนิสัยมีความคิดมีความเชื่อที่มันแตกต่างกัน แล้วก็วันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยเราจะสามารถพัฒนาตัวเองเป็นยังไงได้บ้าง หรือถ้าคุณรู้อย่างครูปังรู้แล้วว่าโอเค ไพ่ที่ครูปังได้คือไพ่เรื่องของข้างในโลกภายใน สิ่งที่ครูปังทำคืออะไรก็คือมาศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมเพราะนี่คือตัวครูปังเองโดยธรรมชาติที่เป็นคนชอบเรื่องพวกนี้ แล้วก็สามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ดี อย่างบางคนบอกว่าชอบฟังคลิปเสียงครูปังตอนนั่งสมาธิครูปังว่าอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มีอยู่แล้วในตัวครูปังจากการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดที่แบบหาความจริงอยู่ใน spiritual path อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น อันนี้ก็อยากจะลองนะคะ ลองนำเสนอคลิปวิดีโอเหล่านี้ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ จะได้ทำคลิปนั้นนี้ออกมาให้เพิ่มเติมนะสำหรับวันนี้ค่ะครูปังมีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบฟังวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง channel ไว้ด้วยนะ และใครมีคำถามอะไรสำหรับไพ่ใบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะพลังในการสร้างอย่างตัวคุณ วันนี้ครูปังพลอยขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ